แกงไตปลาตานีลิเชียสค่ะ แกงไตปลาตานีลิเชียสของเรานะคะ เป็นแกงไตปลา sterilize พร้อมทาน สามารถฉีกซองทานได้เลย เนื่องจากเป็น sterilize เพราะฉะนั้นเราก็จะมีอายุที่เก็บได้ หนึ่ง ปีอยู่นอกตู้เย็นค่ะ ลักษณะเด่นของเรานะคะ ก็คือจะเป็นแกงไตปลาน้ำขลุกขลิกค่ะ เนื้อปลาเน้นๆ รสชาติกลมกล่อม หอมเครื่องแกง โดยรวมก็คือลูกค้าชอบในรสชาติของเรามากๆค่ะ เนื้อปลาเน้นๆ เต็มๆคำ แกงไตปลาตานีลิเชียสของเรานะคะ ถือได้ว่าเป็นแกงไตปลาน้ำขลุกขลิก sterilize พร้อมทานเจ้าแรกของประเทศไทยเลยค่ะ จุดเด่นของเราก็คืออยู่ที่เนื้อปลาของเราก็จะเป็นของฝากพรีเมียมจังหวัดปัตตานีค่ะ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook ไลน์ ไอ ดี เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย